ใครจะ
เฮ้ย ช่วยอะไรไม่ได้จริงเลยหลวงตาเนี่ย
ใคร
หลวงตาช่วยอะไรไม่ได้เลย
มึงเป็นลูกศิษย์มึงต้องช่วยตาปะวะ
เอ้าหลวงตามีวิชาต้องช่วยผมสิ
มึงอะไอเนรคุณ
หลวงตาทำไมอ่ะ บ้าปะเนี่ย มึงจะต่อยเหรอเนี่ยไอ้หลวงตานะหลวงตาไม่จะพอกูเนี่ย
มัน มันคงไม่นับถือกูแล้วล่ะ
โอ้
ไอ้หนูตาขอโทษ อย่าโกรธตานะ
อีเพียง
ให้อภัย
ครับ
อีเพียง โอ้
สวัสดีครับ
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไป จะเดินหนใด มีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันคอยก้าวตามตามหมาเดิน
โถอีเพียง ไปนำหน้าไป
ชีวิตฉันมีแต่หมาตามไปจะเดินหนใด มีหมาตามชีวิตฉันมีแต่หมาตามมาคอยก้าวตามตามฉันเดิน
ห่างกันสักพักกันแล้ว
ไปไหนเนี่ย
เผื่ออะไรจะดีขึ้น
โอ้
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นที่ไหนกันท่าน อาสมหลวงตา อาสม อาสมมีขวดเหล้าด้วย เหล้าเสกเหรอลูก สุราขาวด้วย ผมว่าตัวแห้งๆโอ้โห ลูกแก้วสารพัดนึกใช่ไหมเนี่ย หลวงตา
ไง
สวัสดีครับ
หวัดดีลูก
ถนัดขวาบ้างมั้งหลวงตา
เจริญเจริญนะ
สวัสดีครับหลวงตา
วัดหวัดดีครับ เจริญลูกเจริญ
หลวงตา
เออมาอีกคนนึงแล้วเหรอ
ทางนี้
ฮ่าโอ้ชัดเป๊ะเลย
เอออยู่ทางนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย
เออ มาไปไงมาไงวะ
เลยไปไหนแล้วอยู่นี่
เออเอีย
เออ
เออ
หลวงตา
ฮะ
อะไรอ่ะ
ก็เป็นหลวงตาเนี่ยแหละทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่โอ้โห ทำไมไม่กระพริบตาเลยน่ะ
อ๋อ ไม่กระพริบตา
ไหนลองกระพริบตาสิ
ไม่ได้
อ้าวกระพริบไม่ได้เหรอ
นั่งยานอยู่นั่งยานอยู่อันนี้ไม่ใช่ตาจริง
อะไรอ่ะ
อันนี้ตาทิพย์
ตาทิพย์
ตาทิพย์
ตาทิพย์คือใคร
ตาทิพย์คือผัวยายไหม ไม่มึงตลกกระตาวะเนี่ย ตาทิพย์ตาทิพย์คือตาวิเศษ
อ๋อตาพิเศษ
เออ
เออแสดงว่ามีตาตาจริงอีกใช่ไหม
มี มีตาจริงอีก
อยากดูตาจริงๆอ่ะ
แล้วทำไงอะ
ลืมตา
อะไรนะ
ลืมตานี่
อย่าไปทำอย่างนั้นลูกอย่าไปลืมตา
ทำไมอ่ะ
เนรคุณลูก หลานลืมตาทำไมดีอะ
ไม่ใช่หลังนี่นะคุณลืมตาแบบนั้น
ลืมอะไรอะ
แบบ เนี่ยลืมลูกตาเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
ยังไม่ทันโดน
อย่าตาบอด
เออ
นี่
ไป
เอ้ย
แถวเลย
สว่างเลย
มีสี่เลย
มีสีตา
เออทำไมมีสี่ตา
ยายเจ้าชู้ มีแต่สีตาไม่หยุดไม่หย่อนว่ะ เครียดเครียด
ต่อยอดไง นี่หลวงตา
อะไรอ่ะ
คือผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะ
เออ
น้องผมเนี่ยมาออกลูกกลางป่าแล้วมันก็สลบไปพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันก็จำอะไรมันก็ได้ผมก็เลยพามันเดินมาเนี่ยมาเจออาสมของหลวงตาแล้วเจอหลวงตาด้วยท่าทางจะมีวิชาดีหลวงตาพอจะมีน้ำมูกน้ำมนต์ผมให้มันมั่งไหมครับ
ไอ้น้ำมนต์นะตาพอมีว่ะแต่ไอ้น้ำมูกตาน่ะจะเป็นหวัดนะเด็ ไม่มีจริงๆว่ะเดี๋ยวลองสั่งให้ก่อนก็ได้
หลวงตานี่กลัวส้นตีนเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ล้อเล่นอาเธอขำๆว่ะ
รักษาได้ไหมเนี่ย
โอ้โหอย่าว่าแต่แค่นี้เลยหนักกว่านี้ก็รักษามาแล้ว
เหรอ
ตาไป
อืม
ตาไปคนหลังอาสมผัวยายแมนน่ะโดนงูกัดมา
เหรอ
ยายแมนพามาหาตาเลยตากระบอกตาไปนอนเลยตาไปนอน
โอ้
นอนเสร็จปั๊บนี่เอาน้ำมันทาขาก่อน
โอ้
เอาน้ำมันทาขา
เป็นน้ำมันเสก
น้ำมันเสกเอาน้ำมันทาขากากมะพร้าวว่าไม่มีประโยชน์ได้ผลนะ
กากมะพร้าวเนี่ยนะ
เออเอามาโปะเอาผ้าพันทิ้งไว้ไม่เกินเจ็ดวันลูก
หาย
ไอ้ไปตาย กูพันพิษนะเด็มันโดนกัดคอ มึงขำอะไรเนี่ยกูไม่ใช่ตลก ไอ้คิด มึงคุยกับกูอย่าขำกูกูหลวงตานะ เอาเอาน้องอยู่ไหน
มานี่
เออเออมา
ไปไหนอ่ะ
มารักษามารักษา
อุ้ยจริงเหรอ
เดินดีๆ
มาลูกมาเออเรียบร้อยเรียบร้อย
เดินให้มันเป็นที่เป็นทาง
เออขอบคุณครับ
ตั้งใจนะลูกเออ
เฮ้ย
นี่กูจะเรียกแม่ดีไหม
เอา ไม่ใช่มันไม่มีสติไม่ดี
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เป็นไม่ถือกัน
อ่า
เอากูแน่ว่ะ เอากูแน่กูว่า เอามามาท่องตามนะ
เออ
เออ เออนับถือกูจริงๆอ่ะนะโม
นะมวย
นะโม
นะมวย
นะโม
หัวมวยว่ะ
อ่ะม้อยก็ม้อย
อะโมกะโมติ
ตัดละ
ตัดสร้อย
ลำตัว
ตำรวจ ลำตรวจอะไรเนี่ย
มันจะตัดสร้อยกู กูจะทำให้มึงหาย
กูจะทำให้มึงห้อย
โอ
โอ้
มเพียง
เพีย
โอ้หลวงตา หลวงตาหยุดแล้ว หลวงตา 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 เป็นเป็นไร
ไม่รู้ อย่าเล่นไว้ตาเสียวเว้ย ยังไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
อืม
เออ
ยัง หลวงตา
ไปลุยโคลนที่ไหนมา
ยังลุก
ยกยกยก
พี่จวนพี่จะไปล่าสัตว์แล้วเหรอพี่พี่ยังไม่ได้หุงข้าวเลย
เร็ว ถอยไปไกลจังอะมึงอะ ลุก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  ลุกไม่ได้ หลวงตาช่วยฉุดมาหน่อยดิ
มามามา
นี่มาออกลูกกลางป่า
อื
แล้วก็สลบไปพอฟื้นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้เลยพามาหาหลวงตาหลวงตา
ม ครูใหญ่ครูเล็กคะ
ไม่ใช่หมอนวด
อุ้ย
อ่ะเอามาพาดกูแล้วอ่ะเออเออเอา
ตายแล้ว
เอาเป็นไงลุกได้ไหม เอาพลิกไม่ได้อีกเออค่อยๆค่อยๆมดลูกยังไม่เข้าอู่เลย ค่อยๆ
ขอโทษนะคะหลวงตา
ไม่เป็นไรทำอย่างนี้ไม่ต้องนับถือตาแล้ว เออเออเออไป
ไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้ไม่รู้เรื่องเลย
เออไม่เป็นไร อ่าเป็นไงมาไงลูก
คือว่าพ่อกับพี่ชายน่ะไปจับม้ามาตัวหนึ่งเจ้าค่ะ
อืม
ม้าตัวนั้นเป็นม้าทองพี่ชายเนี่ยก็เลยขอพ่อเอาไว้แต่ว่าพอตกกลางคืนม้าทองเนี่ยกลับกลายร่างเป็นคนม้าทองน่ะบอกกับเพียงใจ ว่าม้าน่ะมีชื่อว่าขวัญชัยขวัญชัยมีเพื่อนชื่อว่าขวัญเมืองระหว่างกลางทางขวัญเมืองเนี่ยให้ขวัญชัยแปลงร่างเป็นม้าทอง
อืม
เมื่อขวัญชัยกลายร่างเป็นม้าทองแล้วขวัญเมืองก็ทรยศขวัญชัยจะต้องกลายร่างเป็นม้าทองตลอดชีวิตเว้นไว้เสียแต่ว่า
วันพระแปดค่ำแล้วก็สิบห้าค่ำจะกลับกลายมาเป็นคนได้สามชั่วโมงใช่ไหมหนู
แล้วหลวงตารู้ได้ไงเจ้าคะ
เอากระสิทธิ์หลวงตาเองอ่ะ
ลูกศิษย์หลวงตา
เอ้า
เออ
งั้นก็รู้ดิว่าลูกศิษย์อยู่ไหนอ่ะ
อยู่อยู่
ฮะ
ฮะ
รู้ไหมลูกศิษย์อยู่ที่ไหนได้พาน้องผมไป
ลูกศิษย์อะ
ใช่เจ้าค่ะ
อืม
ไม่รู้อ่ะ
แล้วต้องทำไงอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เอ้า มีนั่งทานในได้ตามมาทั้งสี่ตาล่ะ
อ๋ออ๋อ
ใช่ไม่รู้ได้ไงเจ้าคะ
รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวจับยามเอา
จับยามให้ใครเข้าโรงแรมอ่ะ
ไม่ใช่ยามรปภอย่างนั้นจับยามสามตา เออ มามามาช่วยช่วยตาหน่อย จับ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 
ฮะ
จับเลย ช่วยจับหน่อยเออ
ให้ก็ไปก็
ต้องเราเบาๆนะจะท่องคาถานะ
เจ้าค่ะ
มิกตีปู กู เต็ง ที่พูดปิดคุยตะปู
หลวงตา
ฮะ
ซีรีส์ไอ้นั่นสุดครับ
กูท่องคาถา
เอ๊ะดูซีรีส์แขก
มหาภารตะ ที่พูดปิด กิตโต โอ เป็นแล้วก็ปอย เป็นแล้วก็ปอยจริง เป็นแล้วก็ปอย เป็นแล้วก็ปอย เสร็จแล้วก็ปล่อยแค่ หายจับอยู่ได้ รู้แล้ว
นึกว่าเป็นเพลงแขก
รู้อะไรเจ้าคะ
ตอนเนี้ยอยู่ทางทิศบุรพา
ทิศบุรพา
และที่สำคัญกำลังจะแต่งงานอยู่ กำลังจะแต่งงาน
ขวัญเทวีแต่งงานเหรอ
เออ
อยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วพี่ดวง
โชคดี ค่อยๆเดิน ไปไปตายายเข้าพักแล้ว